คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยและแม่น้อยพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะแอดกะจะมีตัวเลขแนวทางจากเซียนสมุทรปราการนะคะ มาให้กับ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยและแม่น้อยพารวยได้เบิงได้ชมเนาะค่ะ ซึ่งนะคะเซียนสมุทรปราการนะคะ เพิ่นกะ บอกว่าเพิ่น พึ่งนะคะได้มาว่างตัวเลขแนวทางให้กับทางช่องนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ และก็ยังบ่ทันได้ไปว่างอยู่ช่องใดเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่านะคะตัวเลขของเพิ่นจะเป็นเลขวิ่งนะคะ เป็นเลขวิ่งเนาะค่ะ ถูกมานะคะ3งวดติดแล้วนะคะงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี่จะเป็นงวดที่4เนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ จากเซียนสมุทรปราการเนาะค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่ยังบ่ทันได้กดติดตามเนาะค่ะแอดก็ฝากนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งเนาะค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดนะคะ ตัวเลขเด็ดๆนะคะ คลิปใหม่ๆจากทางช่องมลทกาญพารวยและแม่น้อยพารวยเนาะค่ะ ค่ะกลับมาไปเบิ่งไปฟังน้ำกันนะคะท่านผู้ชมว่าตัวเลขแนวทางนะคะ หรือว่าเลขวิ่งเนาะค่ะจาก เซียนสมุทรปราการนะคะ ในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดแน่นะคะ โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เอ็น พอดีโทรมาแตหลายมื้อแล้วบ่ว่างนะจ้า
จ้าจ้าไม่เป็นไรจ้า
ก็เลยมื้อนี้บ่ได้ออกบ้านค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปไสก็เลยได้โทรหาจ้า
จ้าพอดีนอน
อ๋อ
นอนตื่นเลย
รบกวนไหมคะ
<laughs> ไม่เป็นไรจ้ะ เลขวิ่งบนล่าง0กับ3นะ
อ๋อ ตัวเลขนี่เป็นเลขคำนวณใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นสูตรคำนวณนะคะ
ครับ
จากเซียนสมุทรปราการใช่ไหมคะ
ถูกครับถูก งวดที่แล้วมัน
เคยวางให้กับช่องไหนหรือยังคะ
ยังนะ
อ๋อ ยังไม่เคยวางนะคะ
จ้ะ
วางเป็นครั้งแรกนะคะ
ครับกับงวดที่แล้ว ก็ได้213มันตัดเหลือ1กับ3มันก็มา3ล่าง3บน
เลขวิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ส่วนงวดนี้ก็ ทำได้033
วิ่งบนล่างนะคะ
ครับวิ่งบนล่าง
วิ่งบนล่างค่ะ
ครับส่วนของพี่ชาย ก็ได้บน6กับ2เลขวิ่งเหมือนกัน
เลขวิ่งบนล่างของเซียนสมุทรปราการได้ตัวไหนนะคะ
ของพี่ชายผมได้6กับ2
ได้6กับ2
ครับ ข้างล่าง ได้1กับ9
อ๋อของพี่ชายจะแยกบนกับล่างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นเลขวิ่งเหมือนกัน
อ๋อแต่ของเซียนสมุทรปราการตัวไหนนะคะ
ของผม ไม่มีแต่ว่า0กับ3มาล่างมาบน
อ๋อวิ่งบนล่างนี่0กับ3ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
0กับ3แต่ว่าของพี่ชาย วิ่งบน
6กับ2
6กับ2
ครับ
วิ่งล่าง
1กับ9
1กับ9นะคะ
ครับครับ
มีจับคู่ให้ไหมคะ
ไม่มีจะไม่มี
เป็นเลขวิ่งอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ครับเป็นเลขวิ่งอย่างเดียว
อ๋อ แล้วเซียนสมุทรปราการไม่มีตัวชอบเหรอคะ
จะให้ชอบ
ค่ะ
จริงๆแล้วชอบมันก็ เป็นบนก็3 5 3 7นะ
บน ชอบ35กับ37ใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็25 27
35 37แล้วก็25กับ27ใช่ไหมคะ
ครับครับ ชอบแค่นั้นแหละ
อ๋อล่างมีไหมคะ
ล่างก็ ชอบ2 4 3 4
2 4 3 4ค่ะ
ครับแล้วก็01
แล้วก็01
แล้วก็28 29
28 29ค่ะ
ครับนั่นแหละได้ชอบแค่นั้นแหละ
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขวิ่งนี้คือเข้าทุกงวดยังไม่หลุดใช่ไหมคะ
ของผมเองมันก็ เข้ามา3 งวดแล้วนะ
เข้า3งวดติดนะคะ
ใช่ใช่ส่วนของพี่ชายก็ เพิ่งเข้างวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ให้มา0กับ8บน
อ๋อก็คือจับคู่ ใส่กันเลยใช่ไหมคะงวดที่แล้วของพี่ชาย
ถูกแต่เราตัดศูนย์ทิ้งไงเราก็จะคิดว่า8มาตัวเดียวก็เลยจับ38ไง
อ๋อ ตัดศูนย์ออกแล้วก็เอาแต่38ใช่ไหมคะ
ถูกหมดอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้
วันนี้ก็ได้มาแล้ว ของเซียนสมุทรปราการวิ่งบนล่างคือ0กับ3นะคะ
ครับ
เข้ามาแล้ว 3งวดติดนะคะงวดนี้จะเป็นงวดที่4ใช่ไหมคะ
ครับครับ ใช่ใช่ใช่
ของพี่ชายก็จะเป็นเลขวิ่งเหมือนกันวิ่งบน6กับ2ส่วนวิ่งล่าง1กับ9นะคะ
ครับครับ
แล้วก็ เป็นตัวเลขที่เซียนสมุทรปราการชอบนะคะ2ตัวบนชอบ35 37 25 27และชอบ2ตัวล่างชอบ24
ครับ
34 01 28และ29ถูกไหมคะ
ถูกครับถูก
ค่ะก็ ขอขอบคุณนะคะเซียนสมุทรปราการนะคะที่โทรมา
ครับผม
แบ่งปันตัวเลขแนวทางในงวดวันที่17กุมภาพันธ์ให้กับ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยแม่น้อยพารวยนะคะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขแนวทางจากเซียนสมุทรปราการนะคะเพิ่นก็จะเป็นเลขวิ่งเนาะค่ะ ของเซียนสมุทรปราการนะคะเพิ่น เลขวิ่งของเพิ่นนะคะถูกมา3งวดติดแล้วนะคะงวดวันที่17กุมภาพันธ์นี่จะเป็นงวดที่4นะคะแต่ เพิ่นกับเพิ่งได้โทรมาแบ่งปันตัวเลขแนวทางนะคะเป็นครั้งแรกนะคะ ให้กับ แอดมินเนาะค่ะและแอดมินก็ได้มานำเสนอให้กับ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยได้ เบิ่งนะคะเพื่อจะเป็นตัวเลขแนวทาง และกะนำโชคให้ในงวดวันที่17กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะวิ่งบนล่างนะคะเพิ่นให้0กับ3นะคะ และเพิ่นกับฝากของพี่ชายเพิ่นมาให้นำเนาะค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขวิ่ง บนของพี่ชายเพิ่นมา จับคู่กันตรงๆเลยเนาะค่ะ0กับ8นะคะงวดนี้ค่ะพี่ชายเพิ่นได้วิ่งบนนะคะ6กับ2นะคะ วิ่งล่าง1กับ9นะคะ เพิ่นกะ จับบ่มีจับคู่ให้เนาะค่ะแต่ว่าเป็นตัวเลขที่เซียนสมุทรปราการเพิ่นมักนะคะเพิ่นมักบนเนาะค่ะเพิ่นมักบนมี4คู่4หางเท่านั้นนะคะ35 37 25และ27นะคะ ส่วนล่างนะคะ2ตัวล่างที่เพิ่นมักก็จะมีอยู่หาคู่หาหางเนาะค่ะ มี24 34 01 28และ29นะคะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ แอดนะคะกับเป็นสื่อกลางเนาะค่ะในการนำเสนอตัวเลข แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวนะคะ มีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามักถ้าชอบค่ะก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆ ครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกท่านค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ